สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องหลักการสำคัญของการออกแบบ Application Programming Interface หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า API ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ซอฟต์แวร์ต่างๆ สื่อสารกันได้ครับ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพแนวคิดทางเทคนิคต่างๆ ได้ชัดขึ้นนะคะ ลองนึกภาพตามว่าการออกแบบ API เนี่ยก็เหมือนกับการบริหารจัดการร้านอาหารร้านหนึ่งเลยครับ ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจภาพรวมได้ง่ายขึ้นมาก โอเคครับ มาเริ่มกันที่หลักการแรกเลย Interface ถ้าเปรียบเป็นร้านอาหารที่เราคุยกันเมื่อกี้ มันก็คือเมนูนั่นเองครับ ซึ่งเมนูที่ดีเนี่ยต้องมีความชัดเจน สม่ำเสมอ และเป็นมาตรฐานเดียวกัน ก็เหมือนเวลาเราไปร้านอาหารแล้วเปิดเมนูดูนะครับ ถ้าเมนูเขียนไว้ดี สั่งอาหารจานไหนไป เราก็คาดหวังว่าจะได้แบบนั้นเป๊ะๆเลยใช่ไหมครับ API ก็เหมือนกันเลย อินเทอร์เฟซที่ดีจะรับประกันได้ว่าทุกคำสั่งที่ส่งเข้าไป จะได้ผลลัพธ์กลับมาตรงตามที่เราคาดหวังไว้ แล้วเพื่อให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันเนี่ยครับ เราก็จะใช้คำสั่งพื้นฐานที่เรียกว่า H T T P methods มาจับคู่กับการทำงานต่างๆ อย่างในตารางนี้จะเห็นเลยว่า ถ้าอยากสร้างข้อมูลใหม่ ก็ใช้ post ถ้าจะอ่านข้อมูลก็ใช้ get พอทำแบบนี้ปุ๊บการสื่อสารระหว่างระบบก็จะมีแบบแผนที่ชัดเจน และคาดเดาได้ง่ายครับ ต่อไปครับ หลักการที่ สอง ก็คือเรื่องของ paradigms ถ้ากลับไปที่ร้านอาหารของเราอีกที paradigms ก็คือการเลือกว่าร้านของเราจะเป็นสไตล์ไหน จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ร้านอาหารตามสั่ง หรืออาจจะเป็นแบบ chef's table ไปเลย ซึ่งสไตล์ที่นิยมกันหลักๆ ก็จะมีอยู่ สาม แบบนี่แหละครับ แบบแรกคือ REST อันเนี้ยจะเหมือนร้านอาหารตามสั่งเลย มีเมนูชัดเจน อยากได้อะไรก็สั่งเป็นอย่างๆไป ส่วน GraphQL จะคล้ายๆบุฟเฟ่ต์คือเราเดินไปเลือกตักได้เลยว่าอยากได้ข้อมูลส่วนไหนบ้าง และสุดท้าย gRPC อันเนี้ยจะเหมือน Chef's Table เลยครับ คือเน้นประสิทธิภาพสูง การสื่อสารจะรวดเร็วเป็นพิเศษ หลักการที่ สาม เราจะมาดูเรื่อง relationships หรือความสัมพันธ์ของข้อมูล ซึ่งถ้าเป็นร้านอาหาร มันก็คือคอนเซปต์ของอาหารชุด หรือเซตเมนูนั่นเองครับ ลองนึกภาพอาหารชุดนะครับ เขาจะจัดของที่กินคู่กันไว้ด้วยกัน API ก็เหมือนกันเลยครับ มันต้องมีวิธีดึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกันออกมาเป็นกลุ่มก้อนได้ อย่างเช่น ข้อมูลของผู้ใช้คนหนึ่ง กับรายการสั่งซื้อทั้งหมดของเขา ควรจะมาด้วยกันได้ง่าย ๆ อ่ะ ดูตัวอย่างนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ ขั้นแรก ผู้ใช้ส่งคำขอไปแค่ครั้งเดียว เพื่อขอดูออเดอร์ทั้งหมดของผู้ใช้หมายเลขหนึ่ง จากนั้น API ก็จะไปรวบรวมออเดอร์ทั้งหมดที่เกี่ยวกับผู้ใช้คนนี้มาให้ แล้วก็ส่งกลับไปเป็นชุดข้อมูลชุดเดียวเลย มีทั้งออเดอร์ A B C นี่แหละครับ คือความสัมพันธ์แบบหนึ่งต่อหลาย ซึ่งทำให้การจัดการข้อมูลง่ายขึ้นเยอะเลย ทีนี้นอกจากเรื่องการออกแบบแล้วเนี่ย มันก็ยังมีหลักการสำคัญอีก สอง ข้อที่เกี่ยวกับการใช้งานจริงครับ นั่นก็คือเราจะจัดการกับการเปลี่ยนแปลงยังไง แล้วจะรับมือยังไงเวลาที่มีคนเข้ามาใช้งานเยอะ หลักการที่ สี่ คือเรื่อง versioning หรือการกำหนดเวอร์ชันครับ อันนี้เปรียบเทียบง่ายๆเลย ก็เหมือนร้านอาหาร เราออกเมนูเล่มใหม่ แต่ก็ยังเก็บเมนูเล่มเก่าไว้ให้ลูกค้าประจำที่คุ้นเคยได้สั่งกันอยู่ การทำแบบนี้จะทำให้ API ของเราพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่ไปกระทบกับคนที่ยังใช้ระบบเวอร์ชันเก่าอยู่ครับ ถ้าดูตัวอย่างการใช้งานจริงนะครับสำหรับ REST API เราก็จะใส่หมายเลขเวอร์ชันเข้าไปใน URL เลย อย่าง วี หนึ่ง ก็เป็นเวอร์ชันเก่า วี สอง ก็เวอร์ชันใหม่ ส่วนถ้าเป็น GraphQL ก็อาจจะเปลี่ยนชื่อ field ไปเลย เป็น products underscore v หนึ่ง กับ products underscore v สอง วิธีนี้มันช่วยแยกการทำงานของระบบเก่า กับระบบใหม่ออกจากกันได้ชัดเจนทำให้คนใช้งานมีเวลาปรับตัวครับ มาถึงหลักการสุดท้ายครับ ข้อที่ ห้า Rate limiting หรือการจำกัดจำนวนการเรียกใช้งาน หน้าที่ของมันก็เหมือนระบบจัดการคิวหน้าร้านอาหารที่กำลังฮิตๆเลยครับ คือคอยจัดระเบียบไม่ให้คนทะลักเข้าไปในร้านจนครัวทำไม่ทัน เพื่อให้ทุกคนยังได้รับบริการที่มีคุณภาพอยู่ กระบวนการของมันก็คือ สมมุติว่ามีผู้ใช้ส่งคำขอเข้ามาเยอะมากๆ ตัว Rate Limiter ที่เป็นเหมือนพนักงานจัดการคิวเนี่ย ก็จะเข้ามาดักและกรองคำขอพวกนี้ไว้ก่อน แล้วค่อยๆ ปล่อยคำขอในจำนวนที่เหมาะสม ให้เข้าไปถึงตัวเซิร์ฟเวอร์หลัก ซึ่งวิธีนี้แหละครับที่ช่วยป้องกันไม่ให้เซิร์ฟเวอร์ล่มทำให้ระบบโดยรวมยังคงเสถียรและพร้อมให้บริการทุกคน พอเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วใช่ไหมครับ การมองการออกแบบ API ผ่านมุมมองของการจัดการร้านอาหารเนี่ย มันช่วยให้เราเข้าใจหลักการต่างๆ ได้ง่ายขึ้นเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็น interface ที่เปรียบเหมือนเมนู Paradigms ที่เป็นสไตล์ของร้าน ไปจนถึง versioning ที่เหมือนการออกเมนูใหม่ และ rate limiting ที่เป็นระบบคิว ทั้งหมดนี้ช่วยให้เราสร้างระบบที่มีระเบียบ มีประสิทธิภาพ แล้วก็ใช้งานง่ายครับ สรุปก็คือหลักการทั้ง ห้า ข้อนี้มันทำงานร่วมกัน เพื่อให้แน่ใจว่า API ของเราจะให้บริการได้อย่างน่าเชื่อถือและสม่ำเสมอ ก็ไม่ต่างอะไรกับร้านอาหารที่บริหารจัดการอย่างดีเลยครับ ที่ลูกค้าเข้าไปใช้บริการเมื่อไหร่ ก็จะได้รับประสบการณ์ที่ดีกลับไปเสมอ